สวัสดีครับ ก็ในอันนี้เป็นคลิปที่ สี่ แล้วนะครับ ของการเฉลยโจทย์ปัญหา ห้าจุดห้า นะครับ วิชาทฤษฎีจำนวนสำหรับคณิตศาสตร์โอลิมปิก สอวนนะครับ ก็โจทย์ก็มาจากในหนังสือ สอวนนั่นแหละนะครับ โดยในคลิปที่ หนึ่งถึงสาม เนี่ยผมก็ เฉลยข้อ หนึ่งถึงแปด ไปแล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้อันนี้ คลิปที่ สี่ นะครับ ก็เฉลยโจทย์ข้อที่เหลือนะครับ คือข้อ เก้า กับข้อ สิบ แต่ที่จริงข้อ เก้า ข้อ สิบผมว่ามันค่อนข้างซ้ำแล้วนะ เอ่อเราเราก็ใช้สูตรอันอันเดิมได้เลยนะ สูตรจากข้อ ห้า ข้อ หก เนี่ยนะครับ อันนั้นอย่างเช่นข้อ เก้า เนี่ยนะครับ ให้ n เป็นจำนวนนับนะครับ จงหาค่าของเนี่ย อันนี้อันนี้มันซ้ำนะครับ <laughs> มัน คือคือ <coughs> มันมันก็มีบ้างนะทำหนังสือเล่มหนาเนาะ บางที คนทำก็อาจจะก๊อปก๊อปโจทย์เนี่ย แล้วบางทีก๊อปซ้ำเนี่ยนะครับ เนี่ย เนี่ยมันซ้ำนะครับ หกจุดสอง เนี่ยนะ ก็คือเราหาไม่แล้วอะนะครับนะว่าว่ามันเท่าไหร่ <coughs> ซึ่งมันมีสูตรนะครับ ก็คือดังนั้น <coughs> ซึ่งสูตรอยู่ในตอนเฉลยข้อ ห้า ข้อ หก นะครับ ก็อยู่ในคลิปที่ สอง นะครับดูย้อนหลังก็ได้นะครับ สรุปว่าข้อ เก้า คือโจทย์ซ้ำดังนั้นเราก็ทำแบบเดิมเนาะอ่าซิกมามิว d ซิกมา d นะครับอ่า summation มิว d ซิกมา d เมื่อ d หาร n เนี่ย มันจะออกมาเป็นผลคูณของ หนึ่งลบซิกมา p เมื่อ p รันบนตัวหารที่เป็นจำนวนเฉพาะของ n นะครับ <coughs> แล้วก็ซิกมา p ตอบอะไรเนี่ยนะ p คือ <coughs> คือจำนวนเฉพาะนะครับเอ่อมันมันมีตัวหาร สอง ตัวคือ หนึ่ง กับ p อันซิกมา p ก็เลยเป็น หนึ่ง บวก p พอจับลบกันคิดเลขเนี่ยก็ตอบลบ p <coughs> แล้วก็ <coughs> อ่าอันนี้อันนี้บางคนอาจจะไม่ถนัดสัญลักษณ์อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือไปดูข้อ หกจุดสอง ได้นะครับ ก็คือว่า <coughs> ขอโทษด้วยครับ ขอแห้งนิดหนึ่งนะ <coughs> เนี่ยก็คือ ก็คือถ้าถ้าถ้า n นะครับ ถ้า n เนี่ยนะ ขอเขียนอีกรอบก่อนนะเผื่อ มันนานมันมันคนละคลิปเนาะ ถ้า n อยู่ในรูปนี้นะครับ แทนที่ จะทำแบบข้อ เก้า เนี่ย เขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะเหมือนกันนะครับ เหมือนกับข้อ เก้า แล้วก็ พอผลคูณของลบ pi เมื่อ i ตั้งแต่หนึ่งถึง k เนี่ย มันก็คือลบ พี หนึ่ง ลบ พี สอง จนถึงลบ pk คูณกันแบบนี้นะครับ แล้วคำตอบสุดท้ายก็คือลบหนึ่งกำลัง k คูณ พี หนึ่ง ถึง pk แบบนี้ คราวนี้ในในในข้อ เก้า เนี่ยผมผมไม่ได้เขียนอย่างนี้เนาะผมเขียนอีกแบบให้ให้ให้เห็น อีกวิธีหนึ่งหรือวิธีเขียนอีกแบบหนึ่งอะวิธีเดียวกันแหละแต่วิธีเขียนอีกแบบนะครับ ว่า k นี่มันคืออะไรเนี่ยนะครับ k เนี่ยก็คือดูว่าเอ่อ n มีจำนวนเฉพาะ เอ่อกี่ตัวใช่ไหมที่หารมันลงตัวเนี่ยไม่ต้องนับตัวซ้ำนะอ่า k มีกี่ตัวเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าฟังก์ชันโอเมก้านะครับ k ตรงนี้เรียกว่าโอเมก้าของ n นะครับอ่า ไม่รู้มีในหนังสือของสอวนหรือเปล่านะ แต่ว่าเหมือนเดิมนะมีในหนังสือผมโฆษณาไปหลายรอบแล้วเนาะก็ไปดูเองนะครับอ่าอันนี้เรียกว่าโอเมก้า n นะ k เนี่ยนะส่วน พี หนึ่ง ถึง พี เค เนี่ยนะครับ เราก็สามารถเขียนได้เป็นนะ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับนะได้เหมือนกันนะในที่นี้ก็คือ พี หนึ่ง คูณถึง พี เค นะครับดังนั้นแทนที่จะเขียนเป็นลบหนึ่งกำลัง k พี หนึ่ง ถึง พี เค เนี่ยเราก็เป็นลบหนึ่งกำลังโอเมก้า n แล้วก็เขียนเป็นสัญลักษณ์นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค <coughs> ขอเลื่อนนิดนึงนะ อยู่ไหนอันนี้ข้อเก้านะครับนะก็ก็เลยเขียนออกมาแบบนี้นะ ดังนั้นข้อเก้าก็ซ้ำกับ หกจุดสอง ก็คิดแบบเดิมได้นะครับอ่าต่อไปมาดูข้อสิบเลยนะครับ <coughs> ให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกคู่นะครับ จงพิสูจน์ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยอ่าคือคือไม่ได้ซ้ำแต่ว่ามันใช้สูตรสูตรอันเดิมได้นะ สูตรที่เราคำนวณอยู่ในข้อห้าข้อหกเนี่ยในคลิปที่สองของการเฉลยโจทย์ปัญหา ห้าจุดห้า เนี่ยนะครับ ก็ดังนั้นก็ผมก็ใช้สูตรเลยนะอ่าผมก็ให้ n เนี่ยอยู่ในรูปนี้นะครับมาแยกตัวประกอบออกมานะ เป็น พี หนึ่งกำลัง เอ หนึ่ง พี สองกำลัง เอ สอง คูณถึง พี เค ยกกำลัง เอ เค ในที่นี้ผมผมไม่ต้องไม่ต้องแยกกรณี n เป็นหนึ่งแล้วนะ เพราะ n เป็นเต็มบวกคู่เนาะ n ก็ตั้งแต่สองเป็นต้นไป <coughs> พอแยกตัวประกอบอย่างนี้ออกมาผมก็บอกเนี่ยสำหรับตัวแรกผมให้เป็นสองเพราะว่า n เป็นเต็มบวกคู่เนาะดังนั้นมันมีสองโผล่มาแน่ๆตัวหนึ่งผมก็เลยเอาเอาตัวแรกเป็นสองไปเลยแล้วนอกนั้นก็เป็นจำนวนเฉพาะตัวอื่นๆนะผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วกันนะโดยโดยโดยที่ตัวแรกคือสองนะครับเป็นจำนวนเฉพาะที่แตกต่างกันหมดนะครับแล้วก็ เอ หนึ่ง ถึง เอ เค ก็เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับอ่ะแล้วเราที่ที่เราจะใช้สูตรเดี๋ยวผมชี้สูตรให้ดูอีกรอบดีกว่าเนาะเผื่อบางคนลืมสูตรนะครับเนี่ยตอนตอนเราทำข้อสี่ข้อห้าเนี่ยนะครับข้อข้อห้าเนี่ยผมบอกสูตรนี้ไปแล้วเนาะว่าเวลามีฟังก์ชันที่เอ่อ multiplicative เนี่ยหรือฟังก์ชันแยกคูณเนี่ยนะครับเราใช้สูตรนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวอย่างการใช้สูตรก็คือในข้อหกเนี่ยกับกับข้อห้าด้วยเนี่ยนะครับอธิบายไปแล้วเนาะดังนั้นนี่แค่ทบทวนสูตรและนี่รูปหนังสือนะโฆษณาอีกรอบนะครับก็ดังนั้นพอใช้สูตรนะครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือเป็นผลคูณของ i ตั้งแต่หนึ่ง k หนึ่งลบ phi pi นะซึ่งซึ่งถ้าแจกแจงออกมาเผื่อใครไม่ถนัดสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือเอาหนึ่งลบ phi p หนึ่ง หนึ่งลบ phi p สองจนถึงหนึ่งลบ phi pk เนี่ยนะครับมาคูณกันนะครับอันนี้คือสัญลักษณ์การคูณนะพายนะเนี่ยเขียนเขียนอย่างนี้ธรรมดาเนี่ยพายนะครับแต่แต่แต่ไม่ใช่พายที่เป็น constant นะอันนี้อันนี้คือพายที่แทนสัญลักษณ์การคูณเนี่ยพายของตัวนี้เมื่อรัน i ถึง k อย่างเงี้ยนะครับอ่ะแล้วก็เป็นไงคือตัวแรกผมบอกแล้วว่ามันมันต้องมีสองเพราะ n อยู่เป็นบวกคู่นะก็คือตัวนี้ก็คือสองนะครับหนึ่งลบ phi สองนอกนั้นก็ลอกไปนะครับแล้ว phi สองนี่เราคงจำได้เนาะ phi สองตอบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งตอบศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นั่นเองนะก็เลยจบข้อสิบอ่ะอันนี้สั้นๆเนาะอ่าไม่ไม่ไม่ยาวนะสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะคลิปอื่นก็ยาวยาวบ้างนะสั้นบ้างยาวบ้างก็ อ่าโจทย์ โจทย์ปัญหา ห้าจุดห้า นี้มีมีทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ ดังนั้นเราก็เฉลยครบทุกข้อแล้วนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปผมก็จะเอา โจทย์ปัญหา ที่เหลือเนี่ยมามาเฉลยทีละนิดทีละนิดเนี่ยนะครับ ก็อาจจะประมาณคลิปละ สองถึงสามข้ออะไรเงี้ยนะครับก็ใครสนใจก็ฝากติดตามกันได้นะครับใครใครชอบดูรูปดูอะไรข้อความสั้นๆ หรือว่าเรื่องราวทางคณิตศาสตร์อื่นๆเนี่ยที่ที่อ่านเอาเนี่ยก็อย่าลืมติดตามใน Facebook นะครับ ชื่อชื่อ Facebook ก็คือ Math and Education นะครับ ส่วนใน YouTube ก็อันนี้ที่ที่ดูอยู่เนี่ยก็คือชื่อ YouTube Math Easy to พี เอช ดี นะครับ ก็ ดังนั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ